กิจกรรมรับของฟรีของ Call of Duty Mobile นะผมมีกิจกรรมอันนึงนะฮะเป็นกิจกรรมที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับตุ้งติ้งหรือว่า charm ฟรีนะซึ่งมีลักษณะรูปร่างดังนี้เลยนะผมเป็นโหเรียกได้ว่าเป็น charm ที่ค่อนข้างจะกวนใช้เล่นเลยนะผมโดยภารกิจเนี่ยจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนั้นก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับผมเวลาจะดูกิจกรรมทั้งหลายแหล่นะฮะของเกมนะครับผมให้คลิก R สี่เหลี่ยมช่อง 3 นะครับผมจากซ้ายนะฮะก็จะเป็นแบบตารางก่อนใช่ไหม Battle Pass แล้วก็สี่เหลี่ยมช่อง 3 ที่เขียนว่ากิจกรรมนะฮะโดยตัวใหญ่เนี่ยในภาพจะเขียนว่า Shadow Return Season 10 นะให้จิ้มไปเลยนะครับโดยกิจกรรมอันนี้เนี่ยที่ผมจะบอกเนี่ยจะอยู่ในส่วนของแนะนำนะครับซึ่งแน่นอนว่าโอ้โหมีกิจกรรมมหาศาลเลยนะทั้งกิจกรรมเติมเกมนะผมเป็นกิจกรรมแบบเติมเงินนะครับผมมีทุกอย่างเลยนะครับซึ่งกิจกรรมที่ผมจะบอกเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างอันนี้นะผมชื่อว่าจับกลุ่มและควบคุมนะครับผมแหมและแบบรอเรือซะด้วยนะจริงๆมันลอลิงนะผมอย่าเผลอไปพูดตามนะครับซึ่งกิจกรรมอันใหม่นี้นะผมทำง่ายมากๆเลยนะผมเพียงแค่ท่านผู้ชมเล่นในโหมดใหม่นะครับผมอยู่ในส่วนของ Arcade ในโหมด Multiplayer นะครับผมโดยมันจะชื่อโหมดว่า Control แล้วก็มีตัวเลข 24/7 นะไอ้ 24/7 ตรงนี้เนี่ยมันเป็นแบบเหมือนตัวเลขสื่อถึง all day all week นั่นเองนะครับผมโดยผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับก็นี่นะฮะอันนี้คือภารกิจทั้งหมดเลยนะผมที่ติ๊กถูกที่เราต้องทำนะไอ้ส่วนภารกิจอันนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะผมก็ได้รับของเหมือนกันไอ้ภารกิจที่ไม่ต้องทำก็ฆ่า5คนด้วยระเบิดสังหารใน Control All Day All Week นะครับแต่ว่าอันอื่นก็ต้องทำนะผมเพื่อที่ได้เก็บแต้มให้ครบ120 แต้มนะครับก็เดี๋ยวผมไล่ให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะอย่างแรกนะครับเล่น3แมตช์ใน Control นะครับผม All Day All Week นะครับผมแล้วก็รับเหรียญตา15 ครั้งใน Control All Day All Week ซึ่งเหรียญตานี้เนี่ยผมเดาว่าเป็นเหรียญอะไรก็ได้นะผมเพียงแค่ฆ่าศัตรูนะฮะแล้วได้รับเหรียญมาเนี่ยให้ครบ15 ครั้งก็สำเร็จภารกิจนี้เลยนะครับแล้วก็มีฆ่า 20 คนใน Control All Day All Week นะครับผมแล้วก็เล่น 5 ตา Control All Day All Week นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยภาษามันเริ่มจะแบบเพี้ยนๆแล้วนะผมงงมากเลยว่าเอ๊ะสีอันนี้คืออะไรผมผมแนะนำว่าไอ้สีอันนี้เนี่ยท่านผู้ชมลองไปยึดนะครับลองไปยึดดูนะครับผมแล้วก็ลองไปเคลียร์ดูนะผมอย่างเช่นแบบศัตรูยึดไปนิดนึงลองไปเดินเคลียร์ดูนะครับแล้วก็มีภาษาไทยก็เป็นชนะ 3 ครั้งใน Control All Day All Week นะครับผมเพียงแค่ท่านผู้ชมทำภารกิจพวกนี้ให้เสร็จนะครับก็จะได้120 แต้มแล้วก็จะได้นี่นะครับผม Hand Grenade นะครับผมเป็นมือที่จับระเบิดอยู่นะฮะอย่างเท่เลยนะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับว่าถ้าสมมติติดตุ๊กติ้งอันนี้เนี่ยจะเป็นไงกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยฮะโอเคครับผมก็บอกตรงว่าค่อนข้างจะกวนใช้เล่นนะครับผมมันเป็นมือมันหันมือแบบนี้ด้วยนะท่านผู้ชมแบบหันมาหาเราแล้วก็ถือระเบิดอยู่นะมันเลยทำให้ตัวปืนดูแบบกวนตีนนะครับผมแหมขอไว้ที่หยาบนะแต่มันดูกวน ตีจริงๆอะนะครับผมนะฮะเรียกได้ว่าถ้าสมมติว่าศัตรูดู kill cam ของเราเนี่ยน่าจะแบบโอ้โหตุ้งติ้งโคตรกวนเลยวะเฮ้ยมันประมาณอย่างนั้นเลยเนี่ยเดี๋ยวนะขอลองกด ดูปืนนะครับผมนี่ท่านผู้ชมดูอ่ะ อันนั้นแน่เหมือนมีอีกมือนึงเป็นมือที่3โผล่มาหยิบระเบิดให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมเฮ้ยผมว่าเจ๋งนะแล้วถ้าสมมติว่าเอาไปใช้กับไอ้นี่นะท่านผู้ชมไอ้ perk สีแดงป่ะไม่มั่นใจที่แบบเราตายแล้วมันจะทิ้งระเบิดนะมาร์ติโดมันนั้นน่ะโอ้โหผมว่า กวนและเข้ากันมากๆเลยท่านผู้ชมมันโคตรเข้ากันเลยนะครับนี่นะฮะ นั่นน่ะ อ๋อนั่นนะโอ้โหผมว่า โอ้โหถ้าสมมติมัน10คะแนนใช่ไหมผมให้เลย9คะแนนนะ <laughs> ผมให้เลย9คะแนนความกวนล้วนๆคะแนนจากความกวนล้วนๆนะผู้ชม โห โอเคฮะถือว่าอันนี้เป็นรางวัลกิจกรรมที่ผมค่อนข้างจะชอบนะมันทำออกมากวนตีนนี่ <laughs> นะฮะขออภัยนะครับผมถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าคำว่ากวนตีนมันหยาบไปนะขออภัยนะครับแต่ว่ามันแบบ ไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดแทนแล้วนะครับผมแม่คิดดูนี่ชูนิ้วนะฮะผมชูนิ้วยกนิ้วโป้งให้แต่ว่าในมือถือระเบิดอยู่นะเป็นไงโอ้กวนแค่ไหนท่านผู้ชมลองถามดูโดยแน่นอนว่านอกจากตุ้งติ้งหรือ charm ที่เป็นมือถือระเบิดเนี่ยก็ยังจะมีของรางวัลอื่นๆอีกนะครับผมก็เป็นบัตร XP 5 ไปนะฮะแล้วก็เป็น MSMC นะครับผมซึ่งลายพรางนี้ก็แบบ ไม่ค่อยถูกใจผมหรอกนะครับผมก็เหมือนเป็นของฟรีได้มานะฮะแล้วก็ติ๊กเกอร์นี้นะครับผม Brawler นะครับผมหรืออันธพาลนะฮะเอ้ยแต่อันนี้ก็ค่อนข้างเป็นติ๊กเกอร์ที่กวนตีนอีกแล้วนะครับผมแม่นี่มันเซ็ตกวนตีนหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นไท25นะฮะ Geometry นะครับ Node นะครับผม ก็บอกตรงว่า ดูไปดูมาผมเริ่มตาลายแล้วท่านผู้ชม <laughs> ดูไปดูมาผมเริ่มตาลายแล้วสงสัยผมต้องใช้โป๊ยเซียนดมจมูกแล้วมั้งครับเนี่ยโหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแต่ถ้าสมมติว่าใครชอบก็จัดไปเลยนะผมแต่สำหรับผมว่าถามว่าชอบไหมมันก็ชอบนิดนึงนะครับผมแต่มันตาลายไปนะดูแล้วปวดตาเลย <laughs> ยิ่งดูยิ่งปวดตานะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเป็นการอธิบายกิจกรรมสั้นๆนะคะก็เจอใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะใครมีกิจกรรมอันไหนที่สงสัยอะไรไงก็คอมเมนต์มาถามผมได้เลยนะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะเพียงแค่ว่าผมอาจจะตอบคอมเมนต์ช้าหน่อยนะช่วงนี้ผมอาจจะตอบคอมเมนต์ช้าหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเผอิญผมค่อนข้างจะลงคลิปเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนคอมเมนต์มันก็เลยแบบเหมือนทวีคูณตามจำนวนคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกคนจะเข้าใจนะครับผมแต่ผมไม่ได้หายไปไหนนะครับถ้าสมมติว่าผมลืมทำคลิปอะไรก็ทวงมาด้วยนะครับผมทวงมาได้นะครับบางทีผมลืมนะเพราะมันเยอะจะเกินแบบจริงๆนะครับผมทวงมาได้ผมไม่ว่านะครับผมโอเคเนาะก็คลิปนี้ไม่อะไรจริงๆแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายนะครับ Adios นะบุย
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬようにと目を伏せた。